สวัสดีครับช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาซ่อม หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ของยี่ห้อOTTOนะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับเบลเลอร์เลย อาการมันนะครับคือ ลูกค้าบอกว่าร้อนไม่จัดนะครับ ร้อนแต่ร้อนไม่มากไม่ทั่วถึง สาเหตุมาจากอะไร ติดตามชมเลยนะครับ ก่อนจะแกะซ่อมนะครับเรามาเรียนรู้การทำงานเบื้องต้นของมันหน่อยนะครับ นี่นะครับ กดปุ่ม power นะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งเวลานะครับ รุ่นนี้น่าจะตั้งได้ประมาณ30นาทีนะครับ หรือ60วินะครับ อันนี้ตั้งอุณหภูมินะครับฝั่งนี้ครับบวกลบ บวกก็เพิ่มนะครับตั้งได้สูงสุดคือ200องศานะครับ พอได้อย่างนี้เราก็ กด power นะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับรีเลย์ก็สั่น อาการนี้คือ เครื่องทำงานปกตินะครับแต่ร้อนไม่ทั่วถึงนะครับร้อนไม่มาก ก็มาดูไม่น้อยนะครับมีปัญหาปรึกษาได้ที่ช่างต๋องพาซ่อมนะครับสวัสดีครับ